สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Wat Modern Bike นะครับนี่นะครับที่ร้าน Wat Modern Bike นะครับ วันนี้นะครับนี่เรามีตัวแรงมานะครับนี่ นี่ไอตัวขี่นะครับ นี่ตัวขี่นะครับ ตัวขี่ตัวแรงเลยครับ ตัวสนามนะครับ ตัวนี้เป็น
ดู
นี่นะครับดูก่อนเลยครับนี่โอ้
ไงนี่โดดนอนแล้วเนี่ยโดดนอน
จากรถมอเตอร์ไซค์กลายเป็นมดไปเลยเย้เด้ ดู เดี๋ยวเอาไปลงสนามเทพนครนะครับ เดี๋ยวเราทำเครื่องเต็มสูตรเลยนะครับคันนี้
วัด น้ำมันอะไร
ฮะ
น้ำมัน
น้ำมันอะไรวะ
เบรกเปล่า
ใช่เหรอ เฮ้ยรถคันนี้มีน้ำมันเบรกเหรอ น้ำมันอะไรวะ
เฮ้ยพี่
เขาหยอดคอหรือเปล่า
มันไหลลงมาทางคอเนี่ย ไหลเต็มเลย
อ้าว น้ำมันอะไรวะ นะครับเราก็ตอนนี้เราอ๋อน้ำมันโชคครับ โชครั่ว
เรียบร้อย นั่งทีเดียวพังเลย พังเลย
โชครั่วน้ำมันไหลครับ เขาไขว่าไม่แน่นมั้ง ตายแล้ว โชครั่วไปแล้วนะครับตอนนี้ ตัวแรงเราโชครั่วไปแล้วน้ำมันไหลกระจายเลย
จอดอยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้ว
ไหลย้อย ไหลย้อยเลยครับ นี่ดูตัวมัน
พังเลย
เรามาดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นไงดูน้ำมันหยดไปเลยเรียบร้อย น้ำมันโชคแตกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
ใครเห็นก็หา
เดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องใหม่ครับลงแรงเลยลงแรงเลยนะครับ มันไหลไม่เลิกเลยวะ
ไม่รู้
มันไหลไงอ๋อนี่ไง เอานี้นะฮะนี่
น้ำมันแตกเลย
น้ำมันแตกเลยครับ ไขมาไม่แน่นแน่เลยฮะ ยุบยุบสองทีน้ำมันแตกเฮ้ยทำไมมันไม่ไหลองล่างวะมันไหลขึ้นบนทำไมวะ เนี่ยมันไม่ดูดเลยนะ
อัพไซด์ดาว
โชคอะไรวะ
น้ำมันดีดขึ้นข้างบน
โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงครับผม